อันเนี้ยนั่งได้ไหม
ได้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 
ได้เลยได้เลย
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะแอดมินกลุ่มของอร่อยอร่อยนะที่ว่านะคะ Admin Cha นะคะ วันนี้เราก็มาออกกันนอกสถานที่อีกแล้ว อ่ะพี่ดาชีเดี๋ยวให้พี่เดี๋ยววันนี้มาครบกันครบองค์ประชุมนะวันนี้นะเรามากัน3คนแอดมินชานะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะ
นี่แล้วก็แอดมินดาค่ะ
สวัสดีค่ะแอดมินดาค่ะ
แล้วก็แอดมินทัศน์นะคะ นี่ วันนี้นะคะเรามากัน3คนพี่ดาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอ
มีคนเข้ามาดูหรือยังอ่ะอย่าเพิ่ง
ยังพูด
รอแป๊บนึงรอให้คนมาดูนิดหน่อย
ไม่เดี๋ยวจะให้พี่ดาแชร์ลงกลุ่มจะได้แบบไลฟ์ไปพร้อมกันเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่มอ่ะ
ใช่
มีคนมาดูยัง
ยังตอนนี้มีพี่ดาคนเดียวมาดูมีสองคนแล้ว
เดี๋ยวนะจะแชร์ลง
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอคนมาดูก่อนนิดนึง
ไปแล้ว
แชร์เรื่อง
เดี๋ยวแชร์ส่วนตัวปุ๊บจะ
แชร์ลงกลุ่มด้วยนี่
ใช
แชร์
ตอนนี้อยู่ในแอดมินเพ่จใช่ไหม
สลามอะลัยกุมใช่ใช่อยู่ในแอดมินเพจแล้วก็เดี๋ยวจะแชร์ลงกลุ่มเนาะวันนี้เดี๋ยวมาพูดกันก่อนนะว่าเราอยู่กันที่สถานีบางนรา เป็นร้านปลาเผานะคะแล้วก็เป็นร้านอาหารอีกมากมายหลายอย่างเลยแชร์เรื่องคะ
แชร์แล้วเดี๋ยวจะส่วนตัวเดี๋ยวแชร์ลงกลุ่มต่อนะ
แชร์ไหม
แชร์แล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มสลามอะลัยกุมค่ะคุณเพื่อน
มาแล้วเหรอมีคนมาดูแล้วเหรอ
สลามอะลัยกุมเดี๋ยววันนี้พามากินที่ สถานีบางนารานะ อยู่ สถานีบางนารานั่นเองเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มกันนิดนึงเดี๋ยวให้ดูบนโต๊ะของเรานะจ๊ะว่ามีอะไรบ้าง นี่เดี๋ยวให้ดูกันก่อนยั่วๆจะยั่วๆนี่ค่ะนี่ค่ะอุ้ยดูเซตปลา อันนี้ก็จะเป็น signature ของที่นี่นะคะจะเป็นปลาเผาแบบเซตใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็นซุปเปอร์ตีนไก่ของเปิดกันไหม
ไม่รู้
ปลานะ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 
ได้ค่ะได้ได้
น้องเขาหายไปแล้ว
แล้วก็จิ้มจุ่มนะ
แน่ใจ
จิ้มจุ่มอันนี้ไม่กินจิ้มจุ่มนั้น
ใช่จิ้มจุ่มอันนั้นจิ้มจุ่ม
อันนี้ซุปเปอร์ตีนไก่ตรงนี้
ใช่เออใช่
แน่ใจสิคะแม่อ่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ จิ้มจุ่มนะ
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
ไม่ใช่จิ้มแซบอะไรไม่ใช่นะจิ้มจุ่มนะ
นี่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 อันนี้แซ่บใช่
จิ้มจุ่มเอาเรียกมาบอกเลยอันนี้อะไรครับ ซุปเปอร์ตีนไก่
อันนี้เจ้าของร้านนะคะเฮียนะคะ
ซุปเปอร์ตีน ซุปเปอร์ตีนไก่
เฮียนะคะ นี่นะคะแล้วก็อันนี้จะมีตรงนี้ก็จะมีซุ้มของเดลิสด้วยนะคะเป็นสเต็กนะคะเป็นสเต็ก อันนี้เสือร้องไห้นะคะตำข้าวโพดยำกระโปะนะคะส้มตำแชร์หรือยังคะเป็นมิดาคะ
เดี๋ยวค่ะ ให้ไปหาแป๊บ
มา
นี่นะคะ นี่นะคะ อ่ะนี่เดี๋ยวน้องเขาจะมาอธิบายนะคะอ่ะอันนี้ทำงานที่นี่นานยังเอ่ย
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเนาะอ่ะไหนเราอธิบายว่ามีอะไรบ้างอันนี้ซุปเปอร์ตีนไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ
ซุปเปอร์ตีนไก่เดี๋ยวขออนุญาตใช้ช้อน
ทำชื่อให้ก่อนทำชื่อให้ก่อนเรียกชื่ออะไรครับ
ค่ะหนูชื่อนางสาววรายุหามะค่ะ เป็นคนปัตตานีแต่อยู่บ้านสามี
อ้าวเหรอเป็นคนปัตตานี อ๋อมีสามีแล้วนะคะใครที่ต้องการจะจีบงดนะคะเพราะว่าเขามีสามีแล้วนะคะถึงน่าจะยังเด็กอยู่เดี๋ยวขออนุญาตด่วนนี้
ค่ะ
แชร์ลงกลุ่มยัง
นะ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
อันนี้เป็นซุปเปอร์ตีนไก่เนาะก็จะแบบว่าแซ่บๆเนาะใครอาจจะมาทานอะไรแซ่บๆคล่องคอก็แนะนำเลยนะจ๊ะนี่เลยซุปเปอร์ตีนไก่ แล้วก็ signature เลยที่นี่ก็ต้องเป็นปลาเผาตัวโตๆแบบนี้เนาะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มอะไรบ้างอธิบายหน่อย
ค่ะ อันนี้คือเป็นเซตนะคะ เป็นเซต A ก็จะมีปลาเผา แล้วก็จะมีกุ้งเผา แล้วก็มีหอยแมงภู่ลวกนะคะ
นี่เดี๋ยวที่มันร้อนโอเค
เซตนี้นะคะราคา 280 บาทนะคะ
280 บาทเองโอ้ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเลย
ใช่ ค่ะก็จะมีน้ำจิ้มแดงนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มหวานและน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
เมื่อกี้ถามเอถามเฮียบอกว่ามันมีชุด
โอเค
A ชุด B
อ๋อใช่ค่ะ ถ้าเซต A ก็จะมีเซตปลาเผาอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเซต B ก็จะเพิ่มซุปเปอร์ตีนชุดหนึ่ง
อ๋อจะมีอยู่ในเซ็ตด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เซต
แล้วเซต B จะเป็นราคาเท่าไหร่ถ้ามีซุปเปอร์ตีน
ราคา 370 บาท
เอา เมื่อกี้ 280เอาให้เคลียร์เอาให้เคลียร์เดี๋ยวคนอยากมากิน
370 กับ ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็
ก็คือเพิ่มซุปเปอร์ตีนเลยก็กินได้
ใช่ค่ะก็จะมี
4-5 คนอยู่นะ
อ๋อได้ค่ะ
สบายสบาย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเซต
อืม
C อีกหนึ่งนะคะ
ประกอบด้วย
เซต C ก็จะมีเซตปลาเผา แล้วก็จะมีเซตจิ้มจุ่มเพิ่มหนึ่งเซต
ร้านนี้ด้วยป่ะ
อันนี้ไม่มี
อ๋อสลับอันนี้ตัดทิ้งไปแล้วก็เอา
อืม
อ่าใช่ค่ะ
จิ้มจุ่มใส่เข้ามา
อันนั้นเท่าไหร่
อันนั้นเป็น 450 บาท
อ๋อก็จะแพงขึ้นไปอีกเลเวลก็จะแพงขึ้นไปอีก
ให้เขาดูจิ้มจุ่มมีอะไรบ้างั
อ นนี้ก็จะเป็น
นี่คือเซตจิ้มจุ่มใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็จะเป็นจิ้มจุ่ม
เนี่ยมันจะมีกุ้งมาให้ ถูกไหม
ก็
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
จะมีอาหารทะเลจะมีไก่จะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลย
เป็นเส้นตามนี้เลยนะ
ใช่ก็จะมีเป็นอะไรนะอันนี้ไก่
ไก่กุ้ง
กุ้ง แล้วก็เป็นพวกลูกชิ้นเนาะแล้วก็เนื้อ
ใช่เนื้อแล้วก็อาหารทะเลก็เป็นปลาหมึกเนาะ
อัน น้ำจิ้มก็มีน้ำจิ้มอะไรอ่ะอันนี้ก็น้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มแจ่วเหรอ
อันนี้คือน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้
น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ
แล้วก็มี
แล้วก็มีผักนะคะ
กับผักมาให้
ก็คือมีนี่ชุดหนึ่ง450 400 เท่าไหร่นะ
ใช่ 450 บาท
แล้วก็มีปลาเผา
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเตาของเขาอยู่ตรงนั้นค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเลื่อนมาก็ได้เนาะ
เตาของเขาอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะเตา
อ่ะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราจะ คุยกันนิดนึงเนาะว่าสถานร้านอาหารตรงนี้จะอยู่ติดกับเส้นบนถนนบายพาสหาไม่ยากเนาะก็จะเป็นร้านแบบ open air แบบนี้นะเป็นร้าน open air แบบนี้แล้วก็เจ้าของเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของเดียวกับ ร้าน บางนาราแอร์
บางนาราแอร์ใช่
แต่ว่าที่นี่เนี่ยใช้พนักงานที่เป็นมุสลิมทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะพาไปดูนะ
พาไปดูหน่อย
พาไปดูมีห้องละหมาดเรียบร้อยมีห้องน้ำนั่นฝั่งนู้นนี่เดี๋ยวเราพาไปดูนะว่าที่นี่เนี่ย หลายคนบอกว่าเจ้าของไม่ได้เป็นมุสลิมจะกินได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้เรา confirm เลยเนาะว่าแบบทานได้เพราะว่านี่เลยค่ะดูไหมนี่ก่อนนี้ถ่ายนะ นี่ก็จะแบบว่าคนทำเนี่ยแม่ครัวทุกคนเลยก็จะเป็นมุสลิมเรานี่เองนะคะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ใช่นี่เลยทำ
นี่ซุปตามสั่ง
ก็จะเป็น ใช้ส้มตำสั่ง
ใช่ค่ะจะมีส้มตำสั่งแล้วก็จะพวกจิ้มจุ่มส้มตำซุปเปอร์จิมจะอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ
แล้วก็มีข้าวต้มด้วยใช่ไหมเมื่อกี้มีข้าวต้มด้วย
มีค่ะมีเซตข้าวต้มด้วยค่ะ
ใช่ข้าวต้มก็จะแบบเป็นข้าวต้มกุ้ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็กินก็จะมีเป็นเซตๆหรือเราจะแยกก็ได้เนาะ
แยกก็ได้
อันนี้เป็นอะไรเลยเป็นส้มตำ
ตำปลาร้า
เอาตำปลาร้านะกินว่านี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่เขาเผาปลานิดนึงเดี๋ยวเราขอไปดูนิดนึง นี่เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวไอ้วิมดาพาไปเลยค่ะ
อ่ะมาค่ะมาค่ะเราจะไปดูซุ้มปลาเผานะคะซุ้มปลาเผาเขาจะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะทุกคน
ใช่ ใช่เดี๋ยวไปดูว่า
มาถึงก็จะเห็นซุ้มปลาเผาเลย
ใช่แล้วก็อันนี้บรรยากาศแบบคนก็จะนั่งกันแบบนี้ open air เนาะจะมีส่วนที่แบบอยู่ในร่มกับส่วนที่มันออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ
ใช่จะเป็นลานโล่งๆนะนั่งสบาย
นี่ นี่เดี๋ยวไปดูตรงข้างหน้าดีกว่า ซุ้มปลาเผาจะอยู่ข้างหน้าเลยนะคะก็จะมีน้องๆมุสลิมของเรานี้แหละค่ะเป็นคนทำทุกอย่างเลย นะคะ นี่ก็จะเป็นปลาเผาแบบนี้เลยตัวโตๆแบบนี้เลยนะคะนี่
ๆค่ะ
ใช่ก็จะเป็นที่นี่ใช้พนักงานมุสลิม 100% ทั้งคนทำแล้วก็พนักงานเสิร์ฟทุกคนเลยจะเป็นมุสลิมนะคะ
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าเจ้าของเนี่ยเฮียกับพี่อ้อยเนี่ยจะเป็นไทยพุทธแต่ว่า
ใช่ใช่
confirm ว่าทานได้
อ่ะก็มุสลิมแม่ครัวก็มุสลิมนะคะทุกคนนะคะ
อยากให้มาทานกัน ใช่คือรสมือคือทำมาจากมุสลิมเรานี่เองซื้อของก็ซื้อที่ตลาดนัดบ้านเรานี่แหละ
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะ
ตลาดเช้านี่แหละแล้วก็มุสลิมมาส่งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก็คืออยู่ตรงถนนเส้นบายพาสนี่นะคะ
เราต้องเน้นมุสลิมมาส่ง มาจากหลังศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะแล้วก็เส้นบายพาสเนาะ
ตรงมาตรงข้ามกับร้านเสื้อมือสองนะคะก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆเลยนะคะนี่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างหน้านิดนึง นี่สถานีบางนรานะคะหลายคนอาจจะผ่านไปผ่านมานะคะว่าไม่รู้ว่าที่นี่เขาขายอะไรอ่ะเดี๋ยวเรา ไปนั่งกินกัน นี่นะคะเป็นบรรยากาศนะคะที่นี่นะคะเมนูเด็ดๆก็จะมีปลาเผาจิ้มจุ่มอ่ะแล้วก็มีเมนูแนะนำอีกเมนูหนึ่งที่นี่เขาก็มีพิซซ่านะคะเป็นของร้าน The List นะคะนี่สมัยก้มนี่อุ้ยแม่ค้าสวยด้วย <laughs> นี่ก็จะเป็นพิซซ่าแบบ homemade นะคะก็จะตั้งอยู่ที่นี่ก็คือใครอยากจะนั่งทานไปด้วยกันก็คือ ที่นี่เหมือนกันมีสเต็กมีเป็นพิซซ่านะคะพิซซ่าแบบที่ว่าแป้งทำเองนะคะตอนนี้นะคะแอดมินทัศน์นะคะเริ่มกินแล้วนะคะ
เริ่มเคลียร์เริ่มเคลียร์
นั่นนะ
เริ่มเคลียร์แต่ละที
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามานั่งทานกันดีกว่าว่า อะไรจะอร่อยบ้างหรืออร่อยยังไง
อันนี้น่าสนใจนะแต่ยังไม่ได้ชิมอันนี้อะไรนะ
ยำกระโปะ
ยำกระโปะ
ที่นี่นะถ้าเกิดว่าใครแบบชอบทานกระโปะนี่แนะนำให้มากินได้ยำกระโปะอันนี้คืออะไรคะแอดมินทัศน์ หมี่ซั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวคั่ว
เอาก๋วยเตี๋ยวคั่ว
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวคั่วใช่ไหมไหนนะเพียงก็หายเอาหายหมด
<laughs> อันนี้ได้อันนี้คืออะไรเอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวคั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่อื่นไม่ค่อยเห็นนะแถวนี้
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ใช่เพราะปกติบ้านเราไม่ทำกันไม่เป็นนะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
แล้วก็อันนี้จะเป็นพิซซ่าของ The List นะคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นพิซซ่าหน้าปูอัดแล้วก็มีเบอร์เกอร์แล้วก็สลัดน่าทานมากนี่ healthy ได้อยู่
อันนี้
สลัดอะไรนะ
เป็นสลัดอะไรนะคะ
เป็นสลัดผักค่ะ
สลัดผักเนาะ
สลัดผักใส่
แล้วก็จะใส่
ใส่เป็น
ไก่
แฮมค่ะ
ใส่เป็นแฮม
แฮมไก่
ใช่
ไก่เนาะ
แฮมไก่แล้วก็
ใช่
อ๋อ
มาทานคู่กับน้ำสลัดแล้วก็มีน่าจะเป็นไก่นะโรยๆเราจะต้อง
ใช่ ใช่ใช่
นี่อันนี้เสือร้องไห้นะ อันนี้ก็เป็นสเต็ก นะคะนี่ งั้นเรามาทานกันดีกว่า
เซตนี้เซตนี้เซตนี้น่ากินมาก
เด็ด
ใช่ นี่นะคะ อยากให้มาทานนะเพราะว่า อยู่ไม่ไกลนะก็ที่จอดรถก็สะดวกมากเลยจอดตรงข้างนอกตรงนู้น
ราคามิตรภาพ
ใช่ราคามิตรภาพนะ
หมวย ชุดเผาย่างของเขาเลยใช่ไหม
วันนี้เราก็มากินปลากันนะคะ เป็นเซตปลาเผาแบบนี้ใหญ่มากนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเซตปลาเผาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นชุดอะไรนะ ชุด A
ชุดเอ
ชุด A ก็จะมาเป็นอย่างนี้ ก็จะมีในส่วนของ นี่ให้ดูจุ้ง กุ้งเผาแบบนี้เลยตัวโตๆแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นหอยแมงภู่เผาแบบนี้ แล้วก็มีเส้นนะ มีเส้น
มีเส้น
นะคะ แล้วก็มีเป็นปลาแบบนี้ มากับผักสดๆนะไปดูนี่นะ นี่โอเค อ่ะ พอเงยแล้วก็มันก็จะไปนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูนะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ก็จะมีน้ำจิ้ม3แบบแบบนี้ จะเป็นน้ำจิ้มแดง นะ จะมีน้ำจิ้มหวานที่ทำกับถั่วแบบนี้ นี่นะคะ จะเป็นถั่วแบบนี้ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
จิ้มซีฟู้ด
โอ้ยชอบความเป็นกระเทียมของเขาอ่ะนี่ เพราะว่าชาเป็นคนชอบกินกระเทียม แล้วก็ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องกระเทียม นะ แล้ววิธีการกินปลาเผาเนี่ย ไม่ต้องดัดจริตใช้ช้อนนะจ๊ะ ใช้มือ ใช้มือ นี่นะคะโอเค ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ค่ะล้างหรือยังคะ
ยังไม่ได้ล้างค่ะล้างจากบ้านล้างจากบ้านแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ล้างจากบ้านแล้วไม่เป็นไรค่ะ
ใช่เชื้อโรคไม่เห็นดี นี่นะ ก็แบบนี้ ขออนุญาตกินกับหอยได้ไหมเพราะว่าปลาเดี๋ยวต้องแกะกับไอ้นั่นนะ เราจะแงะหอยออกมาหนึ่งตัว นี่นะคะ อันนี้เคล็ดลับส่วนตัวนะ ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ไปเลยสามซอสเลย อย่างละนิด นี
น้ำจิ้มสามอย่างเลย
่สามอย่างเลย มันจะได้รสชาติแบบออกแบบสามรสสามรส นี่แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดดูแบบน่ากิน แล้วเราก็ม้วนมันแบบนี้ค่ะ
เป็นไง พูดไม่ได้เพราะเต็มปาก <laughs> เต็มปากเต็มคำเลยอะทุกคน
น้ำจิ้มอร่อยมาก โดยเฉพาะน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย
กินกุ้ง น้ำจิ้มกุ้งกินกุ้งกินกุ้ง
เดี๋ยวพี่
ขอชิมบ้าง
ดาจะกินกุ้ง
นี่
อ่ะ
กุ้งตัวเติบตัวใหญ่นะทุกคน เห็นแต่กุ้งนะเอาโชว์กุ้ง จริง
อ่ะกินเลย อยากจะให้ชิมน้ำจิ้ม
ขออนุญาตกินกับมือนะ
อยากให้ชิมน้ำจิ้มมาก เผ็ดแบบกำลังดี
จิ้ม ทุกคนทุกคนหัวกุ้งหัวกุ้ง
เอามันกุ้งลองชิมกับน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
นี่ทุกคนเอาอย่างนี้เลยจะเป็นกุ้งแม่น้ำ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี
นี่่
ดูดิกุ้งแบบมันเต็มๆเลยแบบนี้
เป็นกุ้งแม่น้ำนะทุกคน
ถ้าเกิดว่าใครแพ้กุ้งแม่น้ำก็ต้องบอกนะ
ต้องบอกนะเป็นกุ้งแม่น้ำ ต้องมันอย่างนี้จิ้มซีฟู้ดมา
น้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มไปเลยจ้ะจิ้มไปเลย
นี่นะ ขออนุญาตจิ้มนะ
อ้ำ
อืม อืม อืม
น้ำจิ้มก็แซ่บเนาะ
แซ่บ
น้ำจิ้มแซ่บมาก
แซ่บมากเขาบอกแซ่บมาก อืมหอมนะ
แล้วก็กลิ่นมะนาวอ่ะไม่ใช่แบบว่ากลิ่นน้ำส้มสายชู
ใช่ ใช่ใช่
แล้วมันต้องที่ชาชอบใส่ผสมสามอย่างคือมันจะได้แบบสามรสไงอันนึงมันจะออกเปรี้ยวนำอันนี้มันจะมีความเผ็ดแล้วก็อันนี้มันจะหวาน
อืม อืม
คือจริงๆเซตใหญ่แบบนี้นะคือกินได้3-4 คนเลยอ่ะคือคุ้มมาก
ใช่
คุ้ม
ใช่
คุ้ม
แล้วก็จะมีรู้สึกว่าจะเติมผักได้แล้วก็เติมวุ้นเส้นได้นะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ใช่
มีเติมผักได้ด้วยเหรอคะ
เติมผักได้เติมวุ้นเส้นได้ใช่ไหมคะ
เติมผักได้ด้วยเหรอคะเติมผักกับวุ้นเส้นได้กับเส้นหมี่ได้ใช่ไหมคะ
ที่นี่ใช่ ใช่ใช่ อืม
คือใครแบบสายผักนี่นะก็คือกิน
ใช่เอาน้ำจิ้มเติมได้
แต่นอกคือเอาพูดง่ายว่าปลากับหอยแล้วก็กุ้งนี่เติมไม่ได้
ใช่ใช่ที่เติมไม่ได้เติมได้แต่ว่าต้องจ่ายตังค์
<laughs> เติมได้ตรงต้องจ่ายตังค์
<laughs>
อยากให้มากันนะเพราะว่าบรรยากาศดีบรรยากาศแบบเป็น open air นะเป็นแบบ
ใช่
อย่างนี้เลยนั่งสบายๆนะคะนั่งกับครอบครัวแบบนี้นะแล้วก็อาหารมีหลากหลายมากมีตั้งแต่ปลาเผาแบบนี้นะเราเลือกไซส์ได้ด้วยนะจะเอาเล็กเอาใหญ่อะไรก็แล้วแต่
อืม
แล้วก็มีจิ้มจุ่มนะมีจิ้มจุ่มก็คือมากันเป็นหม้อๆแบบนี้เลยนะ
น่ะ
จิ้มจุ่ม
เซตมาเป็นหม้ออย่างนี้เลย
ใช่มาเป็นหม้อผักพร้อมกับ เนื้อสัตว์ต่างๆเนาะ
อาหารตามสั่งก็มีนะคะที่นี่ก็คือแบบ
เมนูเยอะเมนูเยอะมากเมนูเยอะใช่เมนูเยอะ
เมนูเยอะมากเมนูเยอะมากเอาจริงๆ คือมาถึงที่นี่นั่งที่นี่ข้าวต้มก็มีนะทุกคนมีค่ะ
แต่เมื่อกี้ที่อร่อยอีกอันนึงก็เป็นลาบกระโปะอร่อยมากใช่ไหมคะแอดมินคะ เมื่อกี้
สุด สุดเลยอร่อยมาก ไม่มีที่ติ
แล้วก็ป๊อปคอร์นใช่ไหม
พักผ่อน
ป๊อปคอร์นถ้าชอบ
ป๊อปคอร์นเมื่อกี้เขาคั่วกันใหม่ๆก็คืออร่อยเลยคือถ้าเกิดว่ามากันเป็นครอบครัวเนี่ยไม่ต้องกลัวว่า
มีทุกอย่าง
คนนั้นชอบไม่ชอบอันนู้นคนนี้ไม่ชอบอันนี้ก็คือมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างทุกวัย
มีทุกอย่างมีทุกแนวมีห้องละหมาด มีห้องน้ำพร้อมแล้วก็น้องๆน้องๆก็เป็นมุสลิมทุกคนเลยนะอยากให้มากันอย่าไปติดอคติว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ้าของเป็นไทยพุทธอ่ะแบบเราคือใช่ค่ะเจ้าของอ่ะเป็นไทยพุทธแต่ว่าพนักงานแล้วก็การทำอาหารเนี่ยเป็นพี่น้องมุสลิมทุกคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็เวลาซื้อของเนี่ยน้องๆเขาก็ไปซื้อตลาดบ้านเราค่ะใช้ไก่ฮาลาลนะคะใช้เนื้อกระทะซื้อของมุสลิมเรานี้นะคะอยากให้เปิดใจเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราไปบุกไปดูแล้วนะก็เดี๋ยวจะให้ดูจะมีในคลิปเดี๋ยวชาก็จะให้ดูนะคะว่าเมื่อกี้ไปดูเลยเพราะว่าเขาเป็น
ค่ะ
open air อยู่แล้วถ้าใครนั่งกินก็สามารถเดินไปดูเขาทำได้
ใช่ใช่
ดูได้เลย
ว่าใครเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นเลยค่ะ
ใช่ ใช่อะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าจะไปทานอะไรที่ไหนก็ลองแวะมาได้หาไม่ยากอยู่ตรงถนนบายพาส
คุยก่อน Admin Cha ก็คุยไปก่อน
แอดมินดาก็คือติดใจในน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วหนึ่ง
ใจ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
กินจุ้น
อร่อย กิมจุ้งกิมจุ้ง
พี่หนึ่งลองชิมกับหอยอะพี่หนึ่ง
อืม
อยากให้ชิมน้ำจิ้มมาจิ้มกับหอยอันนึงมากินอย่างอร่อยนะ
กินเถอะ
กินเถอะพี่หนึ่งบอกว่าตาลายหมดแล้ว
แพ้กุ้งเออไม่แพ้กุ้งด้วย
ไม่ใช่มันนี่ไงไม่ใช่หมายถึงว่านี่หอยแมง
ใช่
อ่ะตอนนั้นห่อเอาให้พี่อันหนึ่งกับปลามาให้พี่ทำให้พี่คำหนึ่งดิ
ภู่อ่ะ ได้คำหนึ่งใช่ไหมได้ โอเคค่ะ
อ่ะเธอสาธิตไปเลยไงเธอจะได้สาธิตวิธีการกิน
เมื่อกี้สาธิตวิธีการกินแล้วแต่
สาแล้วเหรออ่ะทำให้พี่ทำเลย
กินกับไอ้นี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้ายังไงก็อยากให้มากันเนาะมาแล้วก็มาลองทานแล้วก็ที่นี่ก็มีของเดลิสมาตั้งเป็นซุ้มด้วย พาเด็กๆมาก็จะชอบกินพิซซ่ากินเบอร์เกอร์กินสลัดก็มีนะ บรรยากาศเป็นบรรยากาศสบายๆมีส่วนที่มันเป็นแบบ ถ้าฝนตกก็จะแบบว่าไม่โดนฝนกับส่วนที่มันเปิดโล่งไปเลยข้างหน้า มีเด็กๆวิ่งได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ยังไงก็ลองมากันได้นะคะกับร้านสถานีบางนราแล้วเรา
บางนารา
ร้านนี้เก่าแก่เลยบอกเขาดิ
ก็ ร้านนี้เก่าแก่เปิดมากี่ปีแล้วคะ โอ้โหเปิดมา8-9 ปีแล้วนะถ้าไม่
น่าจะเป็นปลาเผารุ่นแรกๆเลยใช่ไหม
ใช่
อ่า
อ่าต้องบอกต้องชูตรงนั้นด้วย
ใช่ เป็นปลาเผาเจ้าแรกของนาราด้วย
เออใช่
ใช่ใช่
เป็นปลาเผาเจ้าแรกของนราธิวาสด้วยนะอร่อยไม่อร่อยดู ระยะเวลาที่เขาเปิดร้านนะเพราะส่วนใหญ่ร้านใหม่ๆอยู่แป๊บเดียวก็ bye bye นะ คือถ้าไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้นะแต่อยากให้เปิดใจเพราะหลายคนอ่ะอาจจะไม่กล้ามาทานอันนี้เราพูดตรงๆนะไม่กล้ามาทานเพราะว่าเห็นเฮียกับเห็นพี่อ้อยเป็นเจ้าของนะคะวันนี้เราก็เลยแบบมากินแล้วก็มาให้เห็นแล้วว่า จริงๆพี่น้องมุสลิมเราทานได้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังรู้สึกแบบว่า เฮ้ยฉันก็ไม่อยากไปกินเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ นะแล้วแต่โนดราม่าใดๆทั้งสิ้นแต่เราอ่ะพามาให้ดูแล้ว ว่าใครเป็นคนทำกับข้าวนะแล้วก็อยากจะให้คิดนิดนึงว่าเราก็อยู่ร่วมกันเนาะเราก็ควรจะเปิดใจนะในเมื่อถ้าพี่น้องมุสลิมเราก็ทำงานอยู่ที่เนี่ยทำไมเราจะต้องแบบไปดราม่าอะไรนู่นนี่นั่นอย่านะมากินเองก่อนมาดูเองอยากดูตรงไหนที่เขาทำอะไรเนี่ยมาดูได้เลยว่าเขาก็ ทำร้านแบบอย่างนี้เลยนี่ให้ดูส่วนข้างหลังนะ นี่เห็นไหมก็จะเป็นซุ้มแบบนั้นเลยก็จะเห็น นี่ นะคะถ้ายังไงพวกเราก็ขอทานต่อนะคะพี่หนึ่งเนาะ พี่หนึ่งคือแบบไม่ไหวแล้วเพราะกับข้าวเยอะมากนะวันนี้นะ
เยอะมาก
อร่อยทุกอย่างนะอร่อยทุกอย่างแล้วแต่ว่าใครจะชอบอะไรเนาะ
<chuckles> ชอบแบบไหนเนาะชอบอะไรก็คือตามที่ชอบแล้วก็มาออเดอร์ได้
ใช่ใช่ใช่ ส้มตำเขามีอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามาเดี๋ยวชาจะลองชิม มีข้าวต้มกุ้ยอันนี้ชาเพิ่งรู้
อืม
ก็คือเราสามารถเลือกกับข้าวได้ เปิดตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มไหมคะใช่ถึง 4 ทุ่มนะยังไงก็แวะมาอุดหนุนได้นะก็คือเจ้าของใจดี หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะซ่อมแอร์นะคะล้างแอร์นะเฮีย รับซ่อมทั่วนราธิวาส เดี๋ยวให้ดูหน้าเฮียนิดนึง นี่น่าดูหน้าเฮียนิดนึงนะคะกับพี่อ้อยนะ บอกว่าให้มานั่งคุยกันก็ไม่เอานะเฮียอายนะถ้ายังไงพวกเราก็ ขออนุญาตทานกันต่อนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะแนะนำว่าควรจะไปทานร้านไหนอะไรยังไงก็ ทักบอกได้นะ แต่ว่าขออนุญาตเป็นคนที่เฉพาะอยู่ในกลุ่มเรานะ
แม่ค้าที่อยู่ในกลุ่ม
คือใช่ไม่ใช่ว่ารังเกียจนะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็อยากส่งเสริมคนที่เป็นสมาชิกในกลุ่มของเรา
ค่ะใช่ใช่
เดี๋ยวเราต้องแสดงว่าเดี๋ยวเราต้องทำคลิปหนึ่งคลิป พูดเรื่องว่าถ้าใครอยากจะให้ต้องก็สมัครในกลุ่มก่อนนะเดี๋ยวทำคลิปหนึ่งเดี๋ยวเรามาทำคลิป
ได้ เราจะบอกเนาะเพราะเมื่อกี้มีคนมาคอมเมนต์ในไลฟ์
ลงดีฟเลยเพราะว่าต้องลงรายละเอียด
มีคนมาคอมเมนต์ในไลฟ์สดนะแล้วก็แนะนำได้
หลายคนยังไม่เข้าใจว่าเราไม่ได้ทำทุกคน
ใช่ใช่เพราะว่าเอาจริงๆก็คือบางทีอ่ะก็จะเห็นว่าบางทีชาไปทำคนเดียวบางทีก็เห็นพี่ดาไปทำคนเดียวแล้วก็บางทีพี่หนึ่งแอดมินทัศน์เนี่ยก็อาจจะไปทำเพราะว่าบางทีเวลาเราไม่ตรงกันจริงๆค่ะอันนี้ต้องขอโทษหลายร้านที่เชิญเราไปแล้วเราไม่ได้ไปเนี่ยไม่ใช่ว่าอ๋อเราไม่รู้จักกันแล้วเราคือไม่ไปคือด้วยเวลาเนี่ยมันไม่ได้จริงๆบางทีพอสองคนเขาว่างชาก็ไม่ว่างบางทีพี่ดาก็ไม่ว่างหรือไม่ก็เพราะเราสามคนก็คือเราก็มีงานทำเนาะไม่ได้แบบว่าว่างขนาดนั้นแต่ถ้าเรารวมได้เราก็จะรวมนะแต่ถ้าร้านไหนที่แบบว่าเห็นชาไปไลฟ์สดอย่างเช่นเมื่อวานนี้คือถ้าร้านไหนที่เราผ่านไปแล้วเนี่ยเราก็จะพยายามจะทำให้ครบเก็บ
เราทำเฉพาะสมาชิก
ให้ได้มากที่สุดเนาะอาจจะไม่ได้ทุกร้านแต่สามารถทักบอกได้ว่า
ใช่ใช่
อยากให้ไปทำอยากให้ไปบุกร้านไหนเราจะได้ขออนุญาตเขาแล้วก็ไปถ่ายเพราะบางคนอยากดูครัวบางคนอยากรู้ว่า อิสลามหรือเปล่าเราก็จะได้แบบจะได้เป็นการส่งเสริมช่วยๆกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้ายังไงก็ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามทางเพจด้วยเพราะว่าเดือนหน้าเราจะมีของแจกนะจ๊ะ ใช่ไหมคะแอดมินทัศน์แอดมินทัศน์ตอนนี้มึนกับอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะถ้ายังไงก็ บ๊ายบายสลามอะลัยกุมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
ยำไข่เค็ม
ยำไข่เค็ม
เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสนะคะ ก็มาชิมกันได้นะคะ กับสถานีบางนรานะคะ ที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะคะ ที่นี่เมนูหลากหลายและมากมายให้คุณได้เลือกเลยนะคะ รับรองถูกใจทั้งครอบครัวแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ขอบคุณค่ะ